หนักมาก ทำไมมันหนักขนาดนี้เนี่ยมีอะไรอยู่ โอเค Hi สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Hi guys, welcome back to my channel and welcome to my weekend vlog. คิดถึง weekend vlog มากๆเลยนะคะ ในที่สุดก็ได้มีเวลามาถ่าย weekend vlog สักทีเนาะ แต่จะมีเวลาตัดเอาลงเมื่อไหร่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกับฉากใหม่บรรยากาศใหม่นะคะ หลายคนก็อาจจะงงๆว่าเราอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ ตามวิดีโอที่อัปเดตไปก่อนหน้านี้เลยว่าเราย้ายบ้านมาอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่าของลูคัสนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะทุกคนก็ที่บริษัทคุณสามีนะคะ บริษัทพิลาสนะคะเขาก็มีเป็น Friday Party นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ทำให้ทุกคนต้อง work from home ต้องงดสังสรรค์แบบงดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บริษัทพิลาสนะคะ บริษัทสามีนะคะ เขาก็พยายามแบบว่าให้พนักงานแบบถึงจะ work from home แต่เราก็ยังแบบการสังสรรค์มีการแบบ team building กันบ้าง การเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะจัดกิจกรรมแบบ Friday night อะไรอย่างงี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ Friday evening อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ล่าสุดครั้งที่แล้วนะคะ เขาก็มีเหมือนแบบว่าออเดอร์เป็นค็อกเทล that you can make from home by yourself ส่งมาให้ที่บ้านนะคะ ก็คุณพ่อก็ <laughs> เมาอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าเขาได้อะไร ขออนุญาตคุณสามีแล้วนะคะ ว่าจะมาขอเปิดกล่อง ก็อันดับแรกเลย ตึงๆ ล่าสุดบริษัทสามีดิฉันนะคะ แจก iPhone พนักงานจ้า แต่พี่ลาสเขาเป็นสาวก Android นะคะ เขาค่อนข้างจะก็ไม่เชิง anti แต่นางก็จะแบบถ้าให้เลือกใช้ Android กับ iOS นะคะ เขาก็จะขอใช้ Android เพราะฉะนั้น iPhone เครื่องนี้ก็เลยตกเป็นของเราค่ะ ว้าว มีอะไรมาให้บ้างอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็มีหูฟัง และนี่ iPhone 12 Pro นะคะ iPhone 12 Pro ข้างในก็เป็นสายชาร์จธรรมดานะคะ นี่นะคะคือ iPhone 12 Pro เสร็จเราเลย เราก็เลยมีโทรศัพท์ 2 เครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดสิ่งต่อไปนะคะว่ามีอะไร อันนี้เขียนว่า Social Foodies doing good better คาดว่าน่าจะเป็นขนมอ๋อ เป็นขนมจริงๆด้วย Oopsie นะขอแพ็คเก็บไว้ให้เขาเหมือนเดิมนะคะ ให้เหมือนกับว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง เหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดมาก่อนเลย แล้วก็มาดูกล่องใหญ่อันนี้กันนะคะ หนักมาก โอลิเวียนอนอยู่ข้างๆนี้นะคะ ไม่ได้หลับแต่ก็ไม่ได้ร้องนะคะ So heavy. I wonder what is it. หนักมากอะทุกคนเขาให้อะไรมาวะ Wow, so big. ยังไม่เห็นอะไรนะคะ มีกระดาษห่อไว้อีกชั้นหนึ่งโอเค What? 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 His company is crazy. We can make cocktail and I โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมิ้นให้ดูนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างอุ๊บนี่นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะเป็น tonic แล้วก็มี chips นะคะ gin and tonic มี Haribo Oh my god, so many things. ก็เดี๋ยวคุณแม่จะขอปิดกล่องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ลูคัสเลิกโรงเรียนมานะคะ ก็เขาจะมีเหมือนเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจอยคอนเสิร์ตกันนะคะ แล้วก็พร้อมกับ enjoy กับ snack box ที่เครื่องดื่มกับขนมที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็ brief ลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะมีปาร์ตี้กันนะคะ ลูกก็ลูคัสก็คือแบบว่าไปโรงเรียนด้วยความแบบว่า เย้เย็นนี้ที่บ้านฉันจะมีปาร์ตี้ <laughs> นางแบบว่าตื่นไปโรงเรียนด้วยความสดใสนะคะแบบก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ปาร์ตี้เขาเริ่มประมาณ 4-5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะว่าการปาร์ตี้ผ่านอินเทอร์เน็ตครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวขอไปดูโอลิเวียกันนะคะลองละ ไปพี่ลูคัสเลิกเรียนแล้วนะคะแล้วพี่ลูคัสก็มา <laughs> บังคับให้ออกไปเล่นที่สวนคุณปู่คุณย่าด้วยกันนะคะ เลยต้องมาแพ็คสาวน้อยโอลิเวียนะคะ ใช่ไหมคะ หนูก็เลยต้องมาใส่ชุดหมีเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวออกไปหาพี่ลูคัสที่ในสวนกันนะคะ ออกไปหาพี่ลูคัสที่ในสวนกันนะคะ Are you ready? อ๋อทำไมกล้องมันมีแสงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไปในสวนกันค่ะ
Nom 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 nom.
Hvad spiser du?
MK.
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ครับ
Kig på mig, når du siger det så.
อะไรครับ
Yeah, thumb up. <laughs> คุณพ่อกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าเว็บไซต์ของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หารีโมทไม่เจอรีโมทหาย ก็เลยเชื่อมต่อเข้าทีวีไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ฮัลโหล
หารีโมทเจอแล้วนะคะ หล่นอยู่ข้างโซฟานะคะ ลูคัสก็อยากจะเปิดกล่องขนมเหลือเกิน เอเออิกซ์โลสกันเดี๋ยวรอคุณพ่อจัดสถานที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดกล่องนะครับ โอเค no you can open. Where are they? <laughs> เปิดดีๆสิลูก Du skal åbne den papir. Den gule papir.
Hvad er det?
Der var slik her.
Ja.
Quite long horse, der ikke så godt
อ่ะฮะ
det.
Der er ikke mere.
Quite long horse.
โอเค
Du skal passe lige på, hvad du laver.
พิธีกรเป็นแบบว่าคนนะ คนมีชื่อเสียงนะคะ ก็ feel แบบเป็นดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ CEO ของบริษัทนะคะ คุณผู้ชาย คนผู้ชาย โอเค เดี๋ยวมินจะไปช่วยลูคัส ลูคัสรื้อกล่อง <laughs> นะคะ ตอนนี้พิธีกรก็เปิดให้คนโทรเข้าไปนะคะ ก็คือพนักงานบริษัทนั่นเองนะคะ โทรเข้าไป say hi แล้วก็พูดคุยกันนะคะ กับ CEO แล้วก็กับพิธีกรนะคะ <laughs> ลูคัสได้ประจำที่นะคะส่วนโอลิเวียก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ Hi Skin <laughs>
Ja, det er the CEO der, det er så sjovt.
ปาร์ตี้เริ่มแล้วนะคะทุกคน Hi guys <laughs>
Der kommer der musik og alt muligt. Hej hej.
We have Friday party at home.
Yes, with drinks and chips and
Yeah.
Tak for PwC.
Yeah. ลูคัสจะ happy กันไปแล้วนะเราอะ
Det eneste krav, der var fra PwC-ledelsen,
Der kommer der musik senere.
มินอยากจะ phone in เข้าไปในรายการมากเลยแต่ลาสไม่รู้ว่าต้องโทรยังไง
Det er altså den, der er oplistet som nummer
ลูคัสลูก ปาร์ตี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ ขนมหนูจะหมดแล้วนะ
For et par år siden.
Ikke så hurtigt, mand.
Var flottere, eller
Du skal have lidt pause.
Eller tyndere?
Det er jo i hvert fald ikke.
Hå?
Det var ikke flot, jeg var også flot dengang.
Du
Ja,
Men det var
ikke så hurtigt.
Det var måske knap så meget af mig dengang, vil jeg sige.
Ja.
Vil du smage sådan nogle her?
Ja, jeg vil gerne smage.
Ikke spise for hurtigt, bare smage lidt.
มีชิปส์ด้วย
Ja, stille og roligt.
Ja, det er lige i overkanten, det der.
โอลิเวียนะคะ ปาร์ตี้ This is Olivia drink.
73.
ตอนนี้นะคะไลฟ์อยู่นะคะ เขาก็จะมีการ random call ไปยังเบอร์ของพนักงานนะคะ เพื่อจะแบบทักทาย say hi แล้วก็มีการแจกของรางวัลนะคะ รอรับโทรศัพท์จ้า
Den næste, der tager telefonen og kan finde ud af at bare
ตอนนี้กินไม่หยุดเลย
De vinder den her. Udgifterne til babyen.
ตลกมากเมื่อกี้มีสายโทรเข้ามานะคะ แล้วก็มีแบบเสียงเด็กลอดเข้ามานะคะนางแจกของรัวมาก แล้วนอกจากนั้นนางยังบอกว่าขอ CEO ที่นั่งอยู่ตรงนั้นว่า ขอวันหยุดให้เขาด้วยได้ไหม เขาเหนื่อยมากเลยเขาเลี้ยงลูก CEO บอก yes ได้ ตลกอ่ะ
Okay. Hvilket kontor indtager mest kage
ตอนนี้มีแบบเล่นเกมตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิงรางวัลกัน
Hillerød eller Herning?
<laughs>
En flaske. Og spørgsmålet er,
มีการโทรเข้าไลฟ์นะ คะ เพื่อตอบคำถาม
hvilken kage er mest spiste i PwC?
Oh my god, it's you.
Hallo?
ได้
Ja, hallo, det er August.
I thought it was because the call the other time it doesn't
Ringer du fra?
Jeg ringer fra Hellerup.
call.
Eller det
Du er også min erfaring. Du får også det her, det er, hvis du har noget.
Jamen, tusind tak.
Jeg tror, vi skal have et musikspørgsmål, kan jeg mærke.
No, it hang up.
Hallo? Ja? Hallo?
Hej, det er Magnus.
Hvem er det?
Det er Magnus.
Mark? Magnus? Morten?
Magnus. Magnus.
Magnus? Magnus, hvor ringer du fra, Magnus?
Hi สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9โมงเช้านะคะ Hi skat <laughs> มินก็อยู่ในครัวนะคะกำลังจะทานอาหารเช้านะคะ ลูคัสกับพ่อเขาทานกันไปตั้งแต่ตอนน่าจะ7-8โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มินก็เพิ่งอาบน้ำทำธุระอะไรเสร็จโอลิเวียเพิ่งจะหลับรอบเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพิ่งจะมีเวลามาทำอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ เราจะกินคนอร์คัพโจ๊กนะคะ ซองสุดท้ายแล้วต้องไปตุนจากร้านเอเชียอีกแล้ว ต้มน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาของในตู้เย็นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะเอามาใส่เป็นอาหารเช้าของเรา สรุปวันนี้นะคะ ที่คุณพ่อไปช่วยน้องชายย้ายบ้านนะคะ ก็ตอนนี้เวลาบ่าย 3กว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะยังไม่กลับมาบ้านก็เลยคิดว่าวันนี้ก็ <laughs> คงไม่ได้ไปทำอะไรกันแล้วนะคะ แต่ว่ามายาน้องสาวลาสนะคะ บอกว่าหลังจากย้ายบ้านเสร็จนะคะ ก็จะแวะมาที่บ้านนะคะ ก็เมื่อวานนี้ที่มิ้นลง ที่มิ้นที่ถ่ายไปนะคะ ว่ามันมีปาร์ตี้จากที่ทำงานของลาสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันมีเครื่องดื่มเหลือแล้วมินก็โพสต์ลงใน Instagram ของมินนะคะ แล้วมายาก็เลยทักมาว่าแบบอู้ว้าวอะไรอย่างงี้นะคะ มินก็เลยแบบชวนเขามาว่าแบบเออมาดื่มกันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มายาก็เลยเดี๋ยวจะเข้ามาวันนี้นะคะ มาทำเครื่องดื่มกินกัน Hi Olivia. Hi skat. ดูแก้มโอลิเวีย ก็ตอนนี้ก็นอน ลูคัสไปอยู่กับคุณย่านะคะ คุณย่ามารับไป คุณย่าก็เนี่ยนะคะ อยู่ข้างๆนี่เองนะคะ ก็มารับลูคัสไปช่วยดูนะคะ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีค่ะ Hej, hvad laver I? Hvad laver I? Hvad laver I?
Ikke noget rigtigt.
Hvad?
Vi smelter chokolade og laver drinks.
Og laver mærkelige drinks.
Yeah. Mærkeligt, dreng. Hvorfor er det mærkeligt?
Prøv lige.
Fordi der er ikke så meget tonic, så nu bruger jeg bare noget ginish.
Jamen, prøv ananas, og så sådan køre det rundt på kanten.
Aha. Okay.
Okay.
Det kan man gøre med appelsin. Nu har jeg ikke prøvet med ananas, men
Oh my god, look how big the strawberry.
Men jeg tror ikke, den ananas, den
They are so big.
og den er ikke helt.
er pænt rådden. Den har stået for længe.
สตรอเบอรี่ใหญ่มาก มีเด็กร้อง
Den er ked af at bruge noget
Prøv at se, Lukas.
ลูคัส come and see strawberry. Jordbær fondue. <laughs> Oh my god, they're so big.
Det
Lucas, come and see her.
er lækre, hva'?
Yeah. Det was aften smager det.
Jamen, den er ikke helt færdig, tror jeg.
หมูกระทะ
Vil du gerne kigge lidt?
Det er også blevet flot, var det?
Smager det godt? Upsi. <laughs> Samle op. <laughs> Er du færdig?